อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ปิ๊กมาอู้มาจ๋ากั๋นครับ ท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่า เยียะใดน้ำท่วมแล้วฮับมือหื้อมันปลอดภัย
เจ้า
กำว่าปลอดภัยนี่มันก็มีหลายมิติครับ แม่น ทั้งเรื่องกระสอบทราย ครัวในบ้านในจอง แต่เรื่องของสุขอนามัยมันสำคัญ นี่อย่างสำคัญ เพราะว่ามันเป๋นบ่อเกิดของเชื้อโรคได้ตวยนะ
แม่น
เพราะว่าบางทีเนี่ยโรคมันมากับน้ำ แล้วก๋านเก็บขี้เหงื่อลอ ส้วมก็เข้าบ่ได้
แม่น
เยียะอย่างใดครับ วันนี้เฮาเลยได้เจิญท่านรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยตี้ 1 เจียงใหม่ครับ แพทย์หญิงสิดาพัณณ์ ยุตบุตร มาอู้มาจ๋ากับเฮา สวัสดีท่านครับ
ค่ะ
ต้อนรับท่านเข้าสู่รายการกั๋นตวย อย่างตี้บอกไปนะครับท่านว่า ฮับมือน้ำท่วมอย่างใดหื้อปลอดภัย นอกจากเฮาผ่อบ้านผ่อจองเองต่างๆ แล้ว สุขอนามัยมันก็สำคัญนะครับ เฮาต้องฮับมืออย่างใดครับท่าน
ปี๋นี้เนี่ยน้ำมาเวยแล้วก็มาเยอะมาแรงนะคะ ถ้าเทียบกับปี๋ก่อนๆ เนี่ยน้ำมาแรง แล้วก็ในเขตภาคเหนือเฮาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปหลายจังหวัดละ บ่ว่าเป๋นเจียงฮาย พะเยา แพร่ น่านเนาะ แล้วก็น้ำค่อนข้างเยอะ แล้วก็ท่วมขัง คือแต่ก่อนเนี่ยน้ำ เขาว่าน้ำเหนือเนี่ยมาเร็วไปเร็ว
เจ้า
แต่ปัจจุบันมาเร็วไปช้า เพราะว่า
แม่น
ทางน้ำเปลี่ยน
เจ้า
ก็เลยทำให้มีน้ำท่วมขังอะหยังมากมาย ครับ แล้วก็ถามว่าทุกวันนี้ก็คือไม่ใช่ท่วมครั้งเดียว
เจ้า
ตอนนี้ค่ะ 24 ถึง 30 สิงหาเนี่ย เหมือนเขาบอกว่าให้เฝ้าระวังว่าตอนนี้ปริมาณน้ำฝนค่อนข้างเยอะ เหมือนพายุเข้าหลายลูก
แม่น
ก็อาจจะมีฝนตกหลายพื้นที่ ก็คือที่เคยท่วมแล้วเนี่ย น้ำยังไม่แห้งอาจจะท่วมซ้ำอีก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเฝ้าระวัง แล้วก็อาจจะมีจังหวัดอื่นๆ เพิ่ม เพราะว่า ปภ. เนาะ ปภ. เขา กอง ปภ. เขาบอกว่า 43 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง อีสาน ต้องเฝ้าระวังว่าจะเกิดน้ำท่วมอีกครั้ง แล้วก็อาจจะมีไม่ใช่เพราะน้ำท่วม
เจ้า
ดินโคลนถล่มนะคะ อย่างอื่น ซึ่งอาจจะต้องเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็ถามว่าแล้วเราจะทำยังไง ก็คือจริงๆ แล้วน้ำท่วมเนี่ยค่ะ คือประเทศไทยเราไม่ใช่เป็นน้ำท่วมเนาะ เราประเทศที่อยู่กับน้ำแต่ว่าคือบางครั้งเราไม่ได้ท่วมต่อเนื่อง
เจ้า
เราก็เลยแบบบางทีทำลืมไปบ้างว่าจะต้องทำยังไง คือจริงระยะในการเตรียมตัวนะคะ มันก็ตั้งแต่ก่อนเนาะ ก่อนน้ำท่วม น้ำท่วมแล้ว ท่วมเยอะแล้วจะทำยังไง
เจ้า
นะคะ ก็คือถ้าก่อนน้ำท่วมเนี่ย ก็คือจริงๆ สำคัญที่สุดคือข่าวสารค่ะ คือประชาชนอาจจะต้อง เขาเรียกอะไรอะ ติดตามข่าวสารว่า โอ้ ฝนตกเยอะแล้วนะ ตกหลายๆ วันแล้วนะ เอา นี่เสี่ยงแน่นอนว่าบ้านเรา สมมติว่าบ้านเราอยู่ในพื้นที่ที่ท่วมทุกปีอยู่ละ ถ้าฝนตกเยอะๆ เนี่ย เราก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองละ หรือแม้ว่าไปดูน้ำใกล้บ้านหน่อยสิ เอ๊ะ รู้สึกขึ้นเยอะจังเลย อย่างนี้เราต้องเตรียมเฝ้าระวังแล้ว เอ๊ะ เราต้องหาอุปกรณ์ถุงทรายอะไรมาป้องกันน้ำเราหรือเปล่า แล้วก็ต้องเตรียมวางแผนแล้วว่าถ้าเรามีคนป่วยในบ้าน ผู้ป่วยติดเตียงหรือเด็ก หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงเนี่ย หรือรถยนต์ของเราเนี่ยค่ะ ก็คือต้องพยายามที่เอาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยและน้ำไม่ท่วมถึงเนาะ อันนี้เราก็ต้องเตรียมความพร้อม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพื้นที่ถูกประกาศละ น้ำท่วมแน่นอน เสี่ยงน้ำท่วม
เจ้า
อันนี้ก็คือเตรียมอย่างแรกเลย ถ้าบ้านเราคือเครื่องไฟฟ้าค่ะ อันตรายสุด
เจ้า
คือต้อง เขาเรียกว่าอะไร
คัทเอาท์
คัทเอาท์ลงนะคะ แล้วก็คือช่วงแรกน่ะเขายังไม่ตัดไฟ
เจ้า
แต่หลังจากที่ตัดไฟอาจจะมีปัญหา แต่ถ้าช่วงที่ยังไม่ตัดไฟอะ ห้ามใช้เครื่องไฟฟ้าค่ะ
เจ้า
แล้วก็ปลั๊กเปิ๊กอะไรเงี้ย ก็ต้องเอาแบบ เอาแผ่นเทปมาปิดไม่ให้น้ำมันเข้าเนาะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เจ้า แล้วก็ชาร์จมือถือนะคะ ตอนนี้มือถือสำคัญที่สุดนะคะ คือต้องชาร์จให้เต็มก่อน เพราะว่าถ้าอีกหน่อยเขาถูกตัดไฟ เราจะชาร์จมือถือไม่ได้
ครับ
แล้วเราจะติดต่อใครไม่ได้ เบอร์ฉุกเฉินเบอร์อะไรเงี้ยค่ะ เราต้องแบบว่าเมมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมเรื่องของการอพยพค่ะ ก็คือถ้าอย่างที่บอก ถ้าบ้านเรามีเด็ก มีผู้ป่วยติดเตียง หรือมีสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่ของมีค่าต่างๆ เช่นของใหญ่ๆ เช่นรถยนต์เนี่ยค่ะ
เจ้า
ก็ต้องเอาไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม หรือว่าน้ำไม่ท่วมขัง
เจ้า
สัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะต้องพาเขาไปอยู่ แล้วก็เตรียมอาหารให้เขาพร้อม แม่น เพราะว่าเขาจะได้อยู่ในที่ปลอดภัย
เจ้า
บางที่ยังเห็นนะคะ ไก่อยู่บนหลังคา
แม่น
นะคะ เพราะว่าเขาก็ ไก่เขาบินได้เนาะแต่หมูเหมอคงอยู่ตรงนั้นไม่ได้
เจ้า
ก็ต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นนะคะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ที่สำคัญค่ะ
เจ้า
ที่เราจะเตรียมได้คืออาหารแห้งเนาะ
แม่น
ต้องเตรียมไว้ อุปกรณ์ยารักษาโรคต่างๆ ที่เป็นของเราต้องเตรียมให้พร้อม แต่สุดท้ายค่ะ
เจ้า
ถ้าบ้านน้ำท่วมอยู่ไม่ได้ ชั้นหนึ่งเนี่ยค่ะ แนะนำว่า คือจริงๆแล้วเนี่ย ภาครัฐก็มีการ เขาเรียกว่า พยายามหาที่อยู่ที่อพยพให้ บางที่ก็มี บางจังหวัดก็มีอย่างเงี้ย
เจ้า
แต่ว่าประชาชนบางคนไม่ออกค่ะ บอกว่า
เจ้า
ห่วงของอยู่ที่บ้าน
แม่น
ก็เลยว่าอาจจะต้องขอความร่วมมือว่า ถ้าอย่างเช่นเรามีบ้านชั้นเดียวเนี่ย มันโอกาสเสี่ยงที่จะท่วมสูงมาก เพราะเราไม่รู้ว่าน้ำมันจะมามากแค่ไหน
แม่นเจ้า
ก็อาจจะว่าถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะอพยพไปอยู่ที่อื่น ถ้าเราเป็นบ้านชั้นเดียวอะนะคะแต่ถ้าบ้านสองชั้นอาจจะยังอยู่ชั้นบนได้อยู่
เจ้า
แล้วก็ชั้นล่างก็สับคัทเอาท์ในเรื่องของไฟซะ แล้วก็พยายามที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเครื่องไฟฟ้า
เจ้า
เพราะมีโอกาสเสี่ยงที่เราจะถูกไฟดูดได้นะคะ และที่สำคัญก็คือเราก็ต้องแบบ คราวนี้ค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือติดตามข่าวสารนะคะ แล้วก็พยายามของใช้อะไรค่ะ แล้วก็เตรียมให้พร้อม อาหารแห้งอะไรถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ก็อันนั้นก็เป็นเหมือนการทำงานเบื้องต้นอะนะคะ แล้วก็แต่สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือ บางคนชอบไปดูน้ำเนาะ เหมือนเป็นสิ่งตื่นเต้นเหมือนเด็กเนี่ยนะคะ บางทีผ่านพื้นที่เนี่ย
เจ้า
เด็กเหมือนสนุกสนานเลยเนาะ เอากะละมังมาแล้วเล่นน้ำ แต่เราไม่รู้ว่าน้ำจะมาแหลก มาเร็วเมื่อไหร่
เจ้า
หรือถ้าเกิดเราไปอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเนี่ย ตลิ่งมันจะถล่มเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นคือก็ต้องเฝ้าระวังว่าเรางดเล่นน้ำอยู่ในทางที่มันใกล้น้ำ เพราะเราไม่รู้ว่าน้ำป่าจะมาเมื่อไหร่
เจ้า
ก็ต้องบอกเด็กนะคะ บางทีเด็กเขาก็เห็นเป็นเรื่องสนุกสนานในเรื่องของน้ำท่วมอะนะคะ แล้วก็รถยนต์เหมือนกันค่ะ ก็พยายามที่จะเอาไปอยู่ที่ที่ปลอดภัย อย่าขับไปอยู่ในทางน้ำ เพราะมีโอกาสที่เราจะไปกับรถได้นะคะ แล้วก็ ต้องสอนให้อย่างโดยเฉพาะเด็กเนี่ยค่ะ คือว่า คือน้ำท่วมเนี่ย สิ่งที่อันตรายที่สุดคือไฟดูดนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการไปสัมผัสกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ต้องสอนเขา แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ก็ต้องเตรียมแผน ต้องมีแผนฉุกเฉินไว้ตลอดนะคะ
ค่ะ ครับ เนาะ อันเนี้ยสำคัญแต๊ๆ สิ่งตี้ท่านอู้มาเพื่อจะได้สร้างความเจื้อมั่นแล้วก็มั่นใจ๋เตรียมตั๋ว ค่ะ หื้อกับปี้น้องประชาชน แม้กระทั่งตอนนี้อย่างตี้บอกว่านอกจากฮับบริจาคสิ่งครัวสิ่งของแล้ว เปิ้นฮับบริจาค power bank ด้วยนะ
ถูก
ใช่
<laughs> นะครับ มันสำคัญเนาะ
สำคัญแต๊ๆ เลย
ทีนี้ปิ๊กไปตี้แหมเรื่องนึ่งตี้สำคัญ นอกจากไฟฟ้าครัวอย่างตี้เฮาอู้กั๋นไปแล้ว เยียะใดน้ำท่วมห้องน้ำก็เข้าบ่ได้ละกะ
ค่ะ เข้าไม่ได้ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกน้ำมันก็เอ่อเนาะ
ครับ
เจ้า
เพราะฉะนั้นคือที่เรากลัวที่สุดคือถ่ายสิ่งปฏิกูลลงน้ำ
แม่น
เพราะว่าคือตรงเนี้ยทุกคนก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายดี แต่อย่าลืมว่าสิ่งปฏิกูลมันอาจจะมีเชื้อโรคมีอย่าง และลอยไปตามน้ำ มันมีโอกาสเสี่ยงที่จะพาเชื้อโรคไป เจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ บางครั้งเราต้องทำ เขาเรียกว่าส้วมภาวะฉุกเฉิน ภาวะวิกฤตก็คือทำส้วมกล่องหรือว่าส้วมถังเนี่ยค่ะ ซึ่งวันเนี้ยศูนย์อนามัยที่ 1 เราก็ได้จะมีชุดสาธิตมาว่า
ครับ
จะทำยังไงในพื้นที่ที่น้ำท่วมค่ะ เราจะใช้อะไรได้บ้าง
เจ้า
วัสดุในบ้านมีอะไรได้ไหม แล้วก็มันจะมีชุด คือในเรื่องของสุขอนามัยในช่วงน้ำท่วมอะค่ะ คือสิ่งที่เราเฝ้าระวังคือน้ำเนาะ น้ำเนี่ยก็คือมีทั้งน้ำดื่ม แล้วก็น้ำใช้ ในส่วนของน้ำดื่มเนี่ยแนะนำว่าน้ำขวดเนี่ยปลอดภัยสุด ไม่ต้องไปเอาน้ำอื่นแต่ถ้าน้ำใช้เนี่ยคือมันก็จะมีในส่วนของประปาภูมิภาคบางทีเขาก็จะเอาน้ำไปส่งแต่ถ้าไม่ได้จริงๆ
เจ้า เจ้า
น้ำที่ท่วมนี่แหละค่ะ เราสามารถที่จะมาทำเป็นน้ำใช้ได้ ซึ่งในส่วนของกรมอนามัยได้แจกชุดเขาเรียกว่าชุดวีคลีน ที่จะประกอบไปด้วยสารส้ม แล้วก็มีคลอรีน ซึ่งก็จะมีวิธีใช้ว่าเราน้ำเราก็กวนสารส้มก่อน แล้วก็เอาคลอรีนหยดไป น้ำ 100 ซีซีต่อ 1 หยด
เจ้า
1 ลิตรต่อ 1 หยดเงี้ยค่ะ แล้วก็จะสามารถใช้ได้ก็คืออย่างน้อยก็ฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ อันนี้เป็นอย่างหนึ่งก็คือเป็นน้ำใช้ที่จะทำให้ถ้าเกิดน้ำสะอาดเราก็จะไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคผิวหนังหรือโรคอะไรก็ตามนะคะ
เจ้า
แล้วก็ส้วม ส้วมอีกทีก็คืออย่างที่บอกก็เราก็จะมีส้วม เขาเรียกว่าส้วมที่ทำมาเป็นเฉพาะกิจนะคะ เจ้า ก็ซึ่งเดี๋ยวจะมีน้องมาสาธิตให้ดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ก็อาจจะมีส่วนประกอบก็จะมีถุงดำ
ครับ
แล้วก็ใส่ปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อโรคเนี่ยค่ะ
อ๋อ คือเอาปูนขาวใส่ไปในถุงดำ
ใช่ค่ะ เลยอะ ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่บ้านมี ไม่ว่าจะเป็นกล่อง เป็นถัง หรือเก้าอี้เจาะรูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาตรงนั้นไป แล้วก็พอนั้นเสร็จแล้วก็เมื่อเราเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มัดปากถุง แล้วก็อาจจะต้องติดต่อว่าในท้องถิ่นที่เขาเก็บขยะอยู่แล้ว คือมันบางทีบางพื้นที่น้ำท่วมเยอะอะค่ะ
ครับ
มีเรือไปส่งอาหารอยู่ละ พอสุดท้ายแต่ละวันเนี่ยอาจจะต้องเก็บขยะออกมา เพื่อว่าทำให้เกิดความปลอดภัยของบ้านเรือนด้วย
ครับ เจ้า เดี๋ยวเฮาจะหื้อคุณผู้ชมก้อยๆ ผ่อกั๋นไปตวย
เจ้า
คุณหมอจะได้อธิบายหื้อฟังนะครับ ต้องอย่างใดพ่องทีละขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
ส้วม เชิญเลย ฟังเลยครับ
นะครับ สำหรับกรณีน้ำท่วมนะครับ ก็ถ้าเป็นอุปกรณ์สามารถหาได้ง่ายๆนะครับ ในบ้านของอาจจะเป็นพี่น้องผู้ประสบภัยเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องนะครับ ที่เป็นลักษณะที่เป็นภาชนะรองรับแบบนี้นะครับ กระโถนก็ได้นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มีลักษณะที่สามารถจะใส่ถุงดำลงไปได้นะครับ เพื่อรองรับอุจจาระของเรานะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบกล่องนะครับ ก็ถ้าคุ้นตากันเนาะ ก็จะเป็นรูปแบบกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นกล่องกระดาษนะครับ ที่อาจจะมีความแข็งแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็นำมาเจาะรูนะครับ เจาะรูประมาณ 12-15 เซนนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ หรือว่าวงกลมก็ได้นะครับ แล้วก็เอาถุงดำนะครับ สวมเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ สวมเข้าไปแบบนี้ แล้วก็นำฝาที่เราเจาะรูนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ถ้านี่ก็สามารถนั่งแล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จได้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นถังขยะแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นถังขยะแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาถุงดำนะครับ สวมเข้าไปเหมือนกันนะครับ นะครับ สวมเข้าไปเหมือนกันนะครับ ครับ วัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์หลักก็คือเราเนี่ยไม่อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ ขับถ่ายเนาะ ขับถ่ายแล้วก็ไหลไปตามน้ำนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดเรื่องของโรคระบาดนะครับ แล้วก็เชื้อโรคที่มาจากอุจจาระของเรานะครับ แล้วก็มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีด้วยเนาะนะครับ ก็ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ใส่ถุงดำเข้าไปนะครับ จะเป็นถุงพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นถุงที่มีลักษณะของสีนะครับ ที่เป็นสีทึบหน่อยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็สามารถนั่งปลดทุกข์ได้เลยนะครับ ที่ส่วนสำคัญนะครับ อีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปูนขาวนะครับ เป็นผงปูนขาวเนาะนะครับ หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วเนี่ย ก็ให้ตักเนาะ ใส่ผงปูนขาวนะครับ ประมาณนะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ โรยให้ทั่วๆ ที่เราขับถ่ายลงไปเลยนะครับ โรยให้ทั่วๆนะครับ นะครับ ปูนขาวตัวนี้นะครับ จะไปช่วยฆ่าเชื้อโรคนะครับ ในสิ่งปฏิกูลที่เราถ่ายลงไปนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ หลังจากเราขับถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถรวบถุงขึ้นมาได้เลยนะครับ รวบถุงขึ้นมาได้เลยนะครับ รวบถุงนะครับ แล้วก็สามารถ เอาเชือกนะครับ หรือว่าหนังยางแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาไว้ รัดปากถุงให้แน่นนะครับ รัดปากถุงให้แน่นเลยนะครับ พอเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็รวบรวมไว้ แยกจากพวกที่เป็นอาหารนะครับ หรือว่าน้ำดื่มนะครับ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเชื้อโรคนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็รอเจ้าหน้าที่นะครับ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสา หรือว่าเจ้าหน้าที่ของเทศบาลต่างๆนะครับ เข้ามาเก็บนะครับ โดยสามารถ เก็บขนไปกำจัดที่ บ่อฝังกลบขยะก็ได้นะครับ หรือว่าเตาเผามูลฝอยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ในการช่วยพี่น้องประชาชนในการ ทำส้วมเฉพาะกิจหรือส้วมฉุกเฉินนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ
คุณผู้ชมครับ นั่นคือเป็นวิธีการสาธิตนะครับ ง่ายบ่ยากเลยนะครับ
แม่นเจ้า
วันนี้นอกจากตี้เฮาทีมงานแล้วครับขอถือโอกาสต้อนฮับนะครับ
เจ้า
ทีมสมาคมนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์และผู้สื่อข่าว สุมานะครับ สื่อมวลชนจากนครโฮจิมินห์ เดินตางมาแอ่วจังหวัดเจียงใหม่นะครับ ก็ถือโอกาสเดินตางมาศึกษาดูงานการผลิตรายการของเฮา
เจ้า
ตี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเจียงใหม่นะครับ ตะกี้ เจ้า ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 ก็ได้ต้อนฮับไปนะครับ มี เจ้า ผู้อำนวยการสำนักงานสื่อสารโฆษกนครโฮจิมินห์ ท่านบรรณาธิการหนังสือพิมพ์นะครับ เจ้า เดินตางมาก็ถือโอกาสต้อนฮับตวยนะครับ เดินทางมาจากประเทศเวียดนาม นครโฮจิมินห์นั่นเองนะครับ
ขอกล่าวทักทายนะเจ้า Xin chào แม่นก่อเจ้า เวียดนาม Xin chào แม่นก่อเจ้า <laughs> สวัสดีเจ้า Xin chào เจ้า
ครับ ปิ๊กมาตี้เรื่องของก๋านเยียะอย่างใดครับท่านผู้ชม หื้อเฮาปลอดภัยอย่างตี้อู้ไป วิธีก๋านทำห้องน้ำบ่ยากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ หม้อก็ได้นะคะ หม้อก็จะดูแข็งแรงกว่า คือกล่องเนี่ยมันอาจจะไม่รู้จะไปหาที่ไหน หรือโดนน้ำพัดไป
เจ้า
หม้อเนี่ยคือเราอย่าไปคิดว่า คือมันจะไปทำอาหาร คือตอนเนี้ยเอาให้มันปลอดภัย เจ้า เพราะดูแล้วหม้อใหญ่ๆ ที่เวลาเราไว้ทำเนี่ยค่ะ แล้วเอาถุงใส่ไปให้เพื่อนั่งได้ ไม่ล้ม
เจ้า มันก็เป๋นเรื่องสำคัญเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องเก้าอี้นั่งตี้กำเมืองเปิ้นจังว่าก่อม
เจ้า
ก่อมตี้มันมีขาสูงมาแหมสักหน่อยมันก็จ้วยได้ คือเจาะไปก่อน
เจาะ แต่ตอนเนี้ยจะเจาะอย่างใด ไฟโดนนะ
ไฟก็บ่มี
ก็เลยคิดว่าดูแล้วที่อันนั้นที่สุดคือหม้อเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
หม้อบ้านเฮาเนี่ย
นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วครับในอันนี้คือในช่วงที่น้ำท่วมเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนี้ไปครับท่านผู้ชม ค่ะ เฮามีเบอร์สายด่วนเนอะ หื้อคุณผู้ชมไว้ตวยเผื่อจะสอบถามข้อมูลอย่างต่างๆ นะครับ แล้วก็หลังจากนี้น้องเก๋ไก๋ สิ่งที่จะต้องระวังนะครับท่านผู้ชม น้ำมันไปบ่ได้อะ มันท่วมขัง
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็น้ำท่วมขังก็ตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าทางน้ำมันเปลี่ยนเนาะ
เจ้า
คือส่วนใหญ่น้ำเหนือจริงๆ มาเร็วไปเร็วอย่างที่บอก แต่ปัจจุบันเนี่ยคือมีบ้านอะไรเยอะขึ้น มันจะขวางทางน้ำ ทำให้น้ำท่วมขัง แล้วก็ คือพื้นดินก็ไม่มีเนาะ เป็นซีเมนต์ มันถ้าดูดซึม หรือว่าท่อก็บางทีก็ตันอีกเพราะฉะนั้นคือตอนนี้จะมีน้ำท่วมขังแล้วก็ลงยาก
เจ้า
ก็จะมีการ เราก็ต้องมาบำบัดน้ำที่ท่วมขังอะค่ะ เพราะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโรคได้
เจ้า
ทุกวันนี้ก็จะมีน้ำ EM อะค่ะ ที่เขาจะเอาเทใส่เข้าไปเพื่อปรับสภาพน้ำเนาะ บางทีมันก็จะใช้ คือตอนนี้ก็มีหลายที่เหมือนกัน อย่างเช่น กรมพัฒนาที่ดินนะคะ ก็จะผลิต เขาเรียกว่าสาร พด.6 พด.6
เจ้า
เนี่ย ก็คือคล้ายๆ เอามาผลิตเป็นน้ำ EM ได้
แม่น
แล้วก็เอาไปผสมใส่น้ำนะคะ เพื่อให้ปรับคุณภาพน้ำ หรือสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าลูก EM ball เนาะก็คือเอาสาร
เจ้า แม่น
EM น่ะมาทำเป็นลูกๆ เพื่อให้ใช้ได้สะดวกขึ้น แล้วก็เอาไปใส่ในน้ำเพื่อปรับสภาพน้ำ แต่ว่าคืออย่างที่บอกมันก็จะต้องทำหลาย ๆ ครั้งหน่อยเนี่ยค่ะ
แม่น เจ้า
แต่ดีที่สุดเราก็พยายามที่จะสูบน้ำออกจากบ้านเราให้ได้เร็วที่สุดนะคะแต่ว่าพอไฟ
เจ้า
เขาบอกว่าที่ที่มีปัญหาในเรื่องน้ำขัง เพราะว่าบางทีโดนตัดไฟอะ
แม่น
เราก็สูบออกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
มันก็เลยเป็นปัญหา
คือถ้าเป๋นน้ำท่วมขังเนี่ย EM เนี่ยมันช่วยได้นักแต๊ๆ เลยเจ้า เพราะว่าเนี่ยคือรอบๆ บ้านหรือบ้านเฮาเนี่ย หลังน้ำลดแล้วเนี่ย มันบ่เหม็นเน่าติดบ้านเฮา มันจะจ้วยได้นักเลย ถ้าใครสนใจ๋นี่ไปเยียะตี้ไหนอะหยังได้พ่องนะเจ้า มีแนะนำบ่เจ้า ในตางศูนย์
คือจริงๆ EM ball เนี่ย แต่ปัจจุบันก็คือถามว่ามีที่ที่ผลิตโดย แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นนะคะ ก็คือกรมพัฒนาที่ดินของแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะ เขาจะมี เขาเรียกว่าสาร พด.6 อย่างที่บอกอะค่ะ แต่สาร พด.6 เนี่ย มันต้องเอาไปผสมกับกากน้ำตาลกับน้ำแล้วหมักประมาณ 4 วัน
เจ้า
ก็จะได้เป็นน้ำ EM มา ซึ่งเราเอาตรงนั้นนะคะ คือเขาสามารถส่งต่อได้ และเหมือนที่พัฒนาจังหวัดนะคะ เขาก็จะมีน้ำ EM แจกด้วย ก็คือเราสามารถไปติดต่อขอได้ ถ้าเกิดบ้านเรามีน้ำขังตรงนี้ค่ะแต่ถ้าเราจะทำเองก็ได้
เจ้า
ก็คือไปขอสาร พด.6 เขามา ตรงนั้นก็สามารถที่จะเอามาผสมแล้วก็ทำตรงนี้ได้ค่ะ
เจ้า
แต่วันนี้ก็ศูนย์อนามัยที่ 1 ก็จะกำลังพยายามผลิต แล้วก็ส่งต่อให้พี่น้องประชาชนในเขตภาคเหนือ
ครับ เจ้า จะได้จ้วยเหลือกับปี้น้องประชาชนนะครับ ท้ายสุดอยากหื้อท่านได้ฝากถึงปี้น้องบ้านเฮา โรคตี้ต้องเฝ้าระวังนะครับ สั้นๆ ว่าในช่วงน้ำท่วมต้องเยียะอย่างใดครับ
ก็ในช่วงน้ำท่วมนะคะ ก็จะมีโรคที่มากับน้ำเนาะ โดยเฉพาะโรคติดเชื้อ โรคอาหารเป็นพิษนะคะ โรคผิวหนังหรือโรคตาแดงต่างๆ และที่สำคัญเนี่ย ที่ปัจจุบันตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นคือโรคฉี่หนูค่ะ เพราะว่าก็ต้องเฝ้าระวังตรงจุดนี้ค่ะ คือถ้าในช่วงไม่สบายเนี่ยค่ะ เรามีไข้มีอะไร แล้วก็รีบไปโรงพยาบาล หรือว่าถ้าเราอยู่บ้านน้ำขังเนี่ย เขาก็จะมีเรือแพทย์ออกมาในบางพื้นที่
เจ้า
เราก็อาจจะแจ้งเพื่อว่าจะได้รับการรักษาที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกสุขอนามัยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือก็ต้องอาหารที่เขาเอามาบริจาค เราก็ต้องเลือกดู ถ้าเกิดดูแล้วอาหารดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถเลือกจะเลือกรับประทานเพื่อจะได้ไม่เกิดโรคได้
เจ้า
ครับ วันนี้ยินดีคุณหมอนักๆ เลยครับ ที่มาทำความเข้าใจแล้วก็หื้อความฮู้กับหมู่เฮา ยินดีนักๆ ครับ
ขอบคุณเจ้า คุณผู้ชมเจ้า ช่วงนี้เดี๋ยวเฮายั้งกั๋นก่อนกำเดียว ช่วงหน้ามาติดต๋ามพยากรณ์อากาศกั๋นต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ